รายการ Friday Special สนับสนุนโดย บริษัทไทยเลนาคา หนึ่งเก้าเจ็ดแปด จำกัด โทร ศูนย์ สอง เจ็ด สาม เจ็ด แปด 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 บริษัท Star f a c จำกัด ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการ โทร ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด หก หก เก้า เก้า
ณณสิ้นไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองเนี่ยเรามีคงเหลืออยู่ประมาณที่จะทำให้เกิดรายได้ได้เป็น backlog อยู่ประมาณสักแสนแสนสี่พันล้านละล้าน
ครับ แสนสี่พันล้านนะฮะ
ครับเราลงทุนในสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน
ครับ
ที่ประชาชนต้องใช้
ครับ
ทุกอันนี้ประชาชนใช้หมดคุณพ่อจะเสียใจไหมถ้าหนูจะไม่เรียนหมอ
อืม
ซี เค Power ก็เราถืออยู่
ครับ
สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆในปีห้าเจ็ดเราประมาณการไว้นะฮะว่ามีรายรับคงไม่ต่ำกว่า
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Friday Special คุยสบายๆ สไตล์สองลุมหนึ่ง
ครับ
โดยพี่ขุม คุณสุขุมธรรมนีวงศ์และผมยุทธนากระบวนแสงนะครับเราบันทึกเทปรายการ
ครับ ครับ
Friday Special ทุกวันศุกร์นะครับที่โชว์รูมของ
ครับ
Benz Star Fac ผู้จำหน่าย
ครับ
Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการนะครับ
ครับ
และวันนี้ครับคุณผู้ชมครับเป็นตอนที่สองของบริษัทช.การช่างจำกัดมหาชน
ครับ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับพี่เสิร์ชครับคุณประเสริฐมลิตนพรมาคุยให้เราฟังว่าช.การช่างเนี่ยมีลักษณะการประกอบธุรกิจครอบคลุมแค่ไหนมีบริษัทลูกกี่บริษัทแต่ละบริษัทลูกของช.การช่างซึ่งเป็น
ครับ ครับ ครับ
บริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยทำอะไรบ้าง
ครับ
โอ้โหต้องบอกว่ามีโครงสร้างบริษัทที่แข็งแกร่งมากๆเลยใช่ไหม
ใช่ครับพี่ยุทธจริงๆเป็นบริษัทผมว่าน่าจะพูดใช้คำว่าชั้นนำของประเทศก็ว่าได้นะพี่ยุทธ
ครับ
แล้วก็เราถามถูกคนนะ
อืม
พอพี่เสิร์ชเองเนี่ยก็ผ่านขั้นตอนในการเจริญเติบโตมาครบเกือบจะทั้งวงจรเลย
ครับ
ครับจากอายุของช.การช่าง สี่สิบสอง ปีท
ครับ
ี่เปิดดำเนินธุรกิจมาเนี่ยมีคนชื่อคุณประเสริฐเนี่ยอยู่ในบริษัทมา สามสิบเอ็ด ปี
สามสิบเอ็ดปีนะครับ
ครับ ได้ได้ความรู้มุมมองหลายๆอย่างในเรื่องของการเงินกับวิธีกับแนวความคิดครับ
ครับ ครับเดี๋ยวสัปดาห์นี้ครับมาติดตามดูนะครับว่าอะไรคืออนาคตอันใกล้อะไรคือแผนระยะยาวของบริษัทช.การช่างแห่งนี้
ครับ ครับ
อย่ารอช้าครับ
ครับ
พบกันเลยครับกับคุณประเสริฐมลิตนพรในตอนที่สองของบริษัทช.การช่างจำกัดมหาชนพบกันได้เลยในช่วงนี้ครับ เราสวัสดีพี่เสริฐกันอีกรอบครับสวัสดีครับพี่
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
เสริฐครับ
สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สัปดาห์ที่แล้วพี่เสริฐคุยให้เราฟังนะครับ
นะ
ครับ
ชอการช่างเนี่ยมีพื้นฐานแข็งแกร่งยังไง มีธุรกิจหลักอะไรบ้าง มาถึงวันนี้ครับ จะมาถามพี่เสริฐต่อ
ครับครับ
ครับ
ว่าตกลงแล้วเนี่ยเป้าทั้งปีของปี ห้าเจ็ด ที่ชอการช่างตั้งไว้เนี่ยตั้งไว้แค่ไหนยังยังไงบ้างในเรื่องของการเติบโตในเรื่องของทั้งยอดขายแล้วก็การดำเนินงานครับ
ในปี ห้าเจ็ด เราประมาณการไว้นะฮะว่ามีรายรับคงไม่ต่ำกว่า สามหมื่น ล้าน
อ่
ครับ
แล้วก็ปีถัดๆไปก็คิดว่าราวๆนี้นะฮะ
า
สามหมื่น นอกจากว่าโอเคเรามีงานโครงการใหม่ๆที่ภาครัฐจะออกมา
เพราะฉะนั้นการคาดการณ์รายได้ของปี
นะฮะ
ห้าเจ็ด นี้จะประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณสัก สามหมื่น ล้านฮะ
อืม
สามหมื่น ล้าน
สามหมื่น ล้าน
ใช่ครับ
นะครับ ถ้าตัวเลขขนาดนี้เนี่ยจะโตกว่าปีที่แล้วเยอะไหมครับ
ใกล้เคียงกับปีที่แล้วฮะใกล้เคียงกับปีที่แล้ว
อืม
นะฮะเพราะว่า
ครับ
เนื่องจากว่าในในปีที่ผ่านมา
ครับ
งานภาครัฐอาจจะไม่ได้ออกมา มากมายนักนะฮะแต่คิดว่าในโครงการใหม่ที่ที่ออกมา
ครับ
สองจุดสี่ ล้านล้านเนี่ยคงจะมีการ โครงการที่จะเข้ามาประมูลงานค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะฮะ
อืมครับ
ฉะนั้น จะทำให้แบ็คล็อกเราน่าจะเพิ่มขึ้น พอสมควรจากประสบการณ์จากการทำงานของเราที่เคยผ่านมานะครับ
ครับ อืม แล้วมีงานกลุ่มงานไหนบ้างที่ชอการช่างเล็งไว้ว่าจะกระโดดเข้าไปร่วมประมูลเนี่ยครับ
ทุก ประเภทงานเนี่ยฮะที่ที่ออกมาเนี่ยเป็นงานที่งานเกี่ยวเรื่องรถไฟฟ้าสายต่าง
อ่าใน
ครับ
ครับ
ๆสีส้มสีอะไรต่างๆสีชมพูนะฮะ
ครับซึ่งชำนาญอยู่แล้ว
ครับ
อ่าจำนานรถไฟรางทางคู่
ครับ ครับ
อืม
ที่มีเร่งด่วนก็สักห้าหกสาย
ครับ
รถรถไฟฟ้าก็ร่วมร่วมประมูล
ครับ
รถไฟทางคู่ก็ร่วมประมูล
ครับ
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 อาอาจจะเป็นพวกมอเตอร์เวย์
อืม
ครับ
นะฮะก็มี นะครับ
โดดโดดประมูลด้วย
ครับ
ด้วยด้วยเพราะว่า
โดดเข้าร่วมประมูลด้วย
ครับ
เราทำงานมาแล้วทั้งนั้นพวกนี้
ครับ
นะฮะ ถ้าเทียบเรือถ้ามี
ครับ
นะฮะ
อืม
เราก็ทำมาแล้ว
ครับ
สนามบิน
ครับ
อืม
โอ้ ทางวิ่ง
ครับ
ครับ
ตัวอาคาร
ครับ
ทำมาแล้วทั้งนั้น
อืม
ฉะนั้น
สนามบินนี่หมายถึงสนามบินเฟสสองสุวรรณภูมิ
เฟสสองของสุวรรณภูมิ
ครับ
นะครับ
อืม
นะครับเพราะเขาก็คงเตรียมการในเรื่องของ จะขยายทางวิ่ง
ครับ
ครับ
ของเครื่องบินด้วย
ครับ
ฉะนั้นทุกอันที่ที่ผมเรียนไปเนี่ย เราทำมาแล้วทั้งนั้น ฉะนั้นเราก็คงจะเข้าร่วมประมูลงาน
ครับ
นะส่วนจะได้งานเท่าไหร่
อืม
ก็ก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง
ครับ
นะฮะ
อ่าได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ว่าสนใจร่วมเข้าประมูลงานที่เกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานที่ตามนโยบายที่จะเดินหน้าชอการช่างเนี่ยเข้าร่วมวงประมูลแทบจะทุกแทบจะทุกประเภทนะ
ครับ ครับ
ครับ
นะแทบจะทุกประเภทเลย
แต่ก็ยังไงก็เราก็มั่นใจนะฮะว่าทุกอย่างที่ที่ผมเรียนไปโครงการแต่ละอันเนี่ยเราทำมาแล้วทั้งนั้น
อืม ครับ
ครับ
อืม
เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ คนทำงานเรามีพร้อม
ครับ
ครับ
นะครับก็อยู่ที่การแข่งขันในการประมูลงาน
อ่า ครับ
ครับ
นะฮะ ครับ
เห็นพี่ขุมขยับอยู่หลายทีในฐานะผู้ถือหุ้นบริษัทลูกของชอการช่าง
ครับ
เห็นเห็นบอกว่าอยากรู้อนาคตเหลือเกินว่าชอการช่างบริษัทแม่เนี่ย
ครับ
อนาคตจะเป็นยังไง
ครับ
พี่เอาเลยข้องใจอะไรเอาเลย
ครับ
ครับ
พี่ขุม
ครับ
ถามเลย
ยินดีฮะยินดีฮะ
ครับ คือคือคือจริงๆแล้วผมกำลังคิดว่า ความเป็นชอการช่างปัจจุบันจากที่ฟังมาเนี่ยโอ้โหมีความแข็งแกร่งมากแล้วก็มีโน้ตฮาวเยอะ แล้วในอนาคตนะครับทิศทางต่อไปจากนี้ครับ
อืม
ที่จะทำให้แข็งแกร่งขึ้นมา แล้วสามารถเข้ามาสู้กับคู่แข่งขันรายใหม่ๆหรือรายเก่าที่เขาพยายามจะปรับตัวมาแข่งกับชอการช่าง
อืม
พี่เสริฐมีมุมมองในเรื่องนี้ยังไงครับ
เราจะได้เห็นอนาคต
ครับ
ของชอการช่าง
ครับ
จะได้ถือหุ้นนาน
เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเข้าใจผิดครับผมรายย่อยครับผมเป็นหุ้นรายรายรายย่อยครับเป็นผู้ถือหุ้นรายย่อยครับ
ๆรายย่อยขายใหญ่เปล่า
ครับ
นะจะได้มั่นใจใช่ไหมในฐานะผู้ถือหุ้น
ครับ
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 คนหนึ่ง
ประเด็นแรกนะฮะก็คือถ้าเป็นงานของภาครัฐที่ออกมา
ครับ
ครับ
ประสบการณ์อะไรต่างๆเรามีเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์เรามีคนเรามีผมคิดว่าเราแข่งขันกับทุกเจ้าได้
ครับ ครับ
อันที่สอง บริษัทลูกๆของเรา
ครับ
ที่มีอยู่ในปัจจุบัน อาจจะมีโครงการใหม่ๆเพิ่มประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อย่างน้อยเนี่ยส่วนหนึ่งก็มาจากบริษัทลูกเนี่ยป้อนเข้ามาด้วย
ป้อนเข้ามาด้วย
อืม
ลูกป้อนแม่
ลูกป้อนแม่
เสมือนเสมือนพี่เสิร์ชกำลังจะบอกว่าชอการช่างจะแข็งแรงมากขึ้นเรื่อยๆเพราะลูกโตขึ้นด้วย
ลูกโตขึ้นมีอะไรใหม่ๆให้เลือกเส้นทางใหม่มี ไฟฟ้าต้องเพิ่มกำลังผลิตน้ำประปาต้องเพิ่มกำลังผลิต
แล้วก็ป้อนงานเข้ามาสู่บริษัทแม่
อันนั้นจะต้องมีการก่อสร้างทำอะไรเพิ่ม
ครับ
ฉะนั้นชอการช่างก็จะได้เป็นการก่อสร้างฉะนั้น backlog เราก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อืม
การมีลูกที่แข็งแรงก็เป็นจุดแข็งของชอการช่างอย่างหนึ่งพี่เสิร์ชกำลังหมายความ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
พวกเราว่าอย่างนั้นถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ
ครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้สัดส่วนการถือหุ้นของชอการช่างซึ่งเป็นบริษัทแม่เนี่ยมีสัดส่วนการถือหุ้นในบริษัทลูกๆสี่บริษัทในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยสักเท่าไหร่แค่ไหนบ้างครับ
ครับในบริษัททางด่วนกรุงเทพนะฮะ บี ซี แอล เนี่ยชอช่างถืออยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะฮะทุนจดทะเบียนประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้าน
ครับ
ครับ
นะฮะ อันที่สองก็คือ บี เอ็ม ซี แอล รถไฟฟ้านะฮะ
ครับ
ทุนจดทะเบียน สองหมื่นห้าพันห้าร้อย ล้าน
ครับ
ครับ
เราถืออยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะฮะ
อืม
น้ำประปา ที ที ดับเบิลยู นะฮะ
ครับ
อันนี้ทุนจดทะเบียน สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ ล้าน เราถืออยู่
อืม
สิบเก้าเปอร์เซ็นต์กว่าๆนะครับ
ครับ
ซี เค Power ทุนจดทะเบียน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้าน
อืม
ขึ้นก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านหุ้นนะฮะก็เราถืออยู่
ครับ
สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะฮะ
ครับ
อืมนะถืออยู่ในสัดส่วนค่อนข้างสูงใช่ไหม
สูง
ครับ
ก็สูง
นอกจากจะได้งานรับเหมาก่อสร้างที่บริษัทลูกเนี่ยป้อนมายังบริษัทแม่คือชอการช่างแล้วก็คือเงินปันผล
อ่า
เงินปันผลนี่แหละที่ลูกก็ต้องจ่ายเข้ามายังบริษัทแม่ด้วยนะฮะ
ถูกครับ จ่ายกลับมา ใช่ครับ
ครับ
คุณผู้ชมคะช่วงนี้เราจะไปดูความน่าสนใจของธุรกิจแฟรนไชส์รถเช่ามาตรฐานไทยเลนอาคาว่ามีความน่าสนใจน่าลงทุนอย่างไร ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ผมชื่อสำราญเอี่ยมสมบัติ เคยทำงานที่บริษัทพานาโซนิก ตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสิบห้า ตำแหน่งสุดท้ายของผมนะครับ เป็นตำแหน่ง director ของพานาโซนิกประจำจังหวัดขอนแก่น การเจริญเติบโตในภาคอีสานเนี่ยมันเริ่มต้นจากมันมีโรงงานที่เกิดขึ้นในอีสานเยอะ การแบ่งโซน การแบ่งการโทรคมนาคมอะไรต่างๆ พวกนี้เนี่ย การคมนาคมอีสานเขาถือว่าอีสานเนี่ยเป็น logistic area ทำไมถึงเป็น logistic area เพราะมันมีเส้น East West Corridor คือการส่งสินค้าจากอินเดีย ผ่านพม่ามาพิษณุโลก ในพิษณุโลกเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าสี่แยกอินโดจีน แล้วก็จะมาที่ขอนแก่น แล้วก็จะไปลงเรือที่ดานัง เพราะฉะนั้นการขนส่งเนี่ยเขาจะทำให้อีสานเนี่ยเป็นตัว packaging การส่งของจากฝ่ายผลิตมาที่อีสานแล้วก็บรรจุภัณฑ์แยกออกแล้วส่งทางเรือ เชื่อม ภาคของเราทั้งหมด ผมคิดว่า อนาคตในอีสานเนี่ยยัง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 ไปอีกไกล แล้วคนในอีสานต้อง กำลังจะเริ่มเรียนรู้อะไรต่างๆจากกรุงเทพ ก็น่าจะเป็นโอกาสดีสำหรับ การบริหารรถเช่าของเราในอนาคต
ถ้าสนใจแฟรนไชส์ของไทยเรนท์อะคาร์นะครับ ติดต่อ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยเรนท์อะคาร์ ดอท คอม หรือทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า เก้า ห้า สี่พัน นะครับ
สำหรับคำถามร่วมสนุกถามว่าบริษัทช.การช่าง ถือหุ้นในบริษัทลูกบริษัทใดมากที่สุดค่ะ ระหว่างข้อที่หนึ่งค่ะ บริษัท ซี เค Power จำกัดมหาชน หรือข้อที่สอง บริษัททางด่วนกรุงเทพจำกัดมหาชนค่ะ ทราบคำตอบและส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า แปด ห้า ลุ้นรับของที่ระลึกจาก Star Flag ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการ สอง รางวัลค่ะ และคุณผู้ชมยังสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดีได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูธแคร์ยู ดอท คอม ค่ะ
มากกว่าก้าวแรก คือก้าวที่ภูมิใจ มากกว่าการเริ่มต้น คืออนาคตข้างหน้า มากกว่าความฝัน คือการลงมือทำ มากกว่าอยู่ที่เราเลือก ทางเลือกที่ทำให้เรายิ้มได้กับชีวิต กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ
ไทยเรนท์อะคาผู้นำรถเช่าอันดับหนึ่งของคนไทยกับประสบการณ์กว่า สามสิบ ปี ด้วยรถยนต์ให้เช่ากว่า แปดพัน คัน
ปัจจุบันเราพูดได้นะครับว่าเป็นบริษัทที่บุกเบิกรถเช่าในประเทศไทยมาก่อนด้วยปริมาณรถยนต์ด้วยยอดขายด้วยเครือข่ายทำให้เราเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมรถเช่าในประเทศไทย
ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยเรนท์อาคา ดอท คอม เช่ารถโทรเลยนะครับ ศูนย์ สอง เจ็ด สาม เจ็ด แปด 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 แปด
มากกว่าเส้นชัย คือชนะใจตัวเอง มากกว่าเพื่อนร่วมงาน คือมิตรภาพ มากกว่าชื่อเสียง คือการค้นพบตัวตน มากกว่าอยู่ที่เราเลือก ทางเลือกที่ทำให้เรายิ้มได้กับชีวิต กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ
คุณผู้ชมคะเราไปฟังไลฟ์สไตล์และเรื่องครอบครัวของคุณประเสริฐ มริตนพรกันได้เลยในช่วงนี้ค่ะ
แล้วพี่ขุมบอกอะไรนะ ไปแอบรู้มาเลยเหรออะไรบัญชีทั้งบ้าน
ครับ
นะ
ครับ
นักบัญชีทั้งบ้านเหรอฮะ อันนี้ยังไงฮะ
ก็ผม และภรรยาและลูกสาวคนโต
ครับ ครับ
จบ บัญชีจุฬาทั้งสามคนเลย
ครับ
จริงไหมผมได้ข่าวมาว่าจริง ๆ แล้วพี่เสิร์ชเนี่ยอยากให้ลูกเนี่ยเป็นหมอ แต่ว่าลูกเนี่ยเอ่อเลือกเส้นทางที่มาเป็นนักบัญชีเป็นนักการเงินเหมือนคุณพ่อ
จริงๆ ครับ ครับก็ เขาเคยมาถามนะฮะว่าคุณพ่อจะเสียใจไหมถ้าหนูจะไม่ เรียนหมอ
อืม
เราก็อึ้งไปนิดนึงเขาบอก ก็บอกเขาบอกว่าแล้วแต่ลูกแล้วลูกชอบทางไหนก็เรียนทางนั้นเลยกัน
อุ้ยทำไมไม่เสียใจเหรอ
ก็ก็เขาถามว่าเสียดายไหมเสียดายเพราะของหนูเนี่ยเขาจบเตรียมอุดมนะฮะ
อืม
ห้องคิงด้วย
เรียนเก่ง
อืม
มันเก่ง ก็บอกเขาว่าอย่างนั้นก็หนูก็ตั้งใจให้ดีแล้วกันถ้าหนูอยากเรียนบัญชีเพราะอยากจะเป็นนักธุรกิจในอนาคต ฉะนั้นหนูก็ทำให้ดีแล้วกัน
อืม
ทำไมเลือกอยากจะมาเป็นนักบัญชี อยากจะมาเป็นเหมือนพ่อเพราะอะไร
เขา คือเขามองธุรกิจมองเศรษฐกิจเศรษฐกิจมองอะไรหลายๆอย่างนะฮะเขาอยากจะเป็นผู้บริหารอย่างอะไรเงี้ย
อืมลูกก็เห็นต้นแบบจาก
ครับ
ครับ
คุณพ่อคุณแม่
ครับ
นะฮะ
เขาก็เลยสอบเข้าบัญชีจุฬาเข้าได้อันดับที่หนึ่งของคณะ
จบบัญชีจุฬาแล้ว
แต่
ฮะ
ไปเรียนต่อที่
จบไปเรียนต่อก็ ไปเรียนต่อที่สแตนฟอร์ด
ครับ
มหาลัยสแตนฟอร์ด
เห็นบอกว่าได้ทุนด้วยเหรอครับ
ได้ทุนของกสิกรไทย เอ็ม บี เอ ที่สแตนฟอร์ด
อืม
ครับ
ก็ก็ขอฝาก ซี เค Power ไว้ด้วยนะคะ อยากให้ทุกคนลองศึกษาดูว่า Product ของ ซี เค Power เนี่ยมีความน่าสนใจยังไง แล้วก็เหมาะกับนักลงทุนที่หวังผล Capital Gain ในระยะยาวค่ะ
พี่เสิร์ชเลือกรถอะไรเป็นพาหนะคู่ใจบ้างครับแล้วก็มีสักกี่คันใช้ยี่ห้ออะไรบ้างอยาก
อ่า
จะ ทราบครับ
คู่ใจเลยเนี่ยนะฮะที่ผมขับเองเลยตอนนี้คือ
ครับ
Benz
ครับ
อี สองสองศูนย์
ครับ
เสาร์อาทิตย์นี้ใช้คันนี้วิ่งไปนู่นไปนี่ ตลอด
ครับ
แต่ว่าโอเคมันก็ประจำตำแหน่งเขาก็มีรถให้มีคนขับให้นะฮะ
ครับ แล้วแล้วทำไมถึงเลือกเบนซ์ไว้ขับเองเป็นวันที่ไม่ได้ทำงานนะครับพี่
โอ้มัน รู้สึกคล่องตัวดีแล้วเติมดีเซล
ครับ
อืม
ประหยัดดี
ครับ
วิ่งได้ไกลเท่าไหร่ก็ประหยัดน้ำมัน อ่ะ
ครับ
ที่บอกว่าขับแล้วมันเนี่ยมันยังไงลองบรรยายหน่อยได้ไหมครับ
โอ้มันคล่องตัวนะฮะการออกตัวการเลี้ยวการจอดการโอ้โหการหมุนยูเทิร์นการอะไรนี่
ครับ ครับ ครับ
ดี
เอาละครับท้ายสุดครับพี่เสิร์ชอยากจะฝากอะไรไปยังผู้ถือหุ้นของ
ครับ
ครับ
ชอการช่างบ้างครับเชิญครับ
ครับผม
ด้านนี้ครับ
ก็ช.การช่างนะฮะเป็นผู้ ดำเนินการก่อสร้างโครงการสาธารณูปโภคนะฮะรวมถึงการลงทุนในกิจการที่เป็นสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานให้กับประชาชน
ครับ
นะฮะฉะนั้นไม่ว่าจะระบบทางด่วนก็ดีรถไฟฟ้าก็ดีนะฮะหวังว่าในอนาคตโครงการต่างๆที่จะเกิดขึ้นเราก็คงได้บริหารจัดการเพิ่มมากขึ้นนะฮะแต่ยังไงก็ตามเราก็คงดูแลผู้ถือหุ้น
ครับ ครับ
ที่เป็นผู้ถือหุ้นของบริษัทช.การช่างเองและก็บริษัทลูกๆทั้งหลาย
ครับ
อย่างดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
ครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงครับพี่เสริฐครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับพี่เสกครับขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ขุมครับ
ครับ
นี่เป็นอีกเทปหนึ่งนะครับที่เรารู้สึกว่าเราได้อะไรเยอะมาก
ครับ ครับ
จากแขกรับเชิญคนพิเศษของเรา
ครับ
เราได้รู้จักบริษัทช.การช่างจำกัดมหาชนเพิ่มมากขึ้นเรารู้ว่าบริษัทลูกเนี่ยหลายบริษัทในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยทำอะไรมีจุดแข็งอย่างไรพี่ขุมการที่บริษัทหนึ่งเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็เข้มแข็งอยู่แล้วด้วยตัวเองแถมยังมีบริษัทลูกอีกตั้งสี่บริษัท
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ด้วยเนี่ย
ครับ
อยู่ในธุรกิจโครงสร้างพื้นฐานพี่ขุมว่าจะเป็นตัวช่วยเสริมทำให้ธุรกิจแม่หรือว่าในเครือทั้งเครือเนี่ยมีความเข้มแข็งเพิ่มมากขึ้นขนาดไหนพี่ขุม
จริงๆแล้วผมว่า ค้าขายอะไรก็ตามพี่ยุทธท่านผู้ชมครับ ถ้าเรามีลูกค้าที่คาดเดาได้อย่าง และก็มั่นคงพอเนี่ย
อืม
อนาคตสดใส
คือมีตลาดรองรับและมั่นใจว่ามาซื้อซ้ำแง่แง่
ใช่พี่ยุทธเพราะผมกำลังจะบอกว่าชอการช่างเองเนี่ยมีลูกค้าที่มั่นคงและก็ยืนยาว ไปตลอดอายุสัญญาในการว่าจ้าง
อืม
พร้อมๆกับการพัฒนาประเทศที่จะต้องเกิดขึ้นแน่ๆครับ
เอ่อไม่เป็นอย่างนั้นได้ยังไงพี่ขุมใช่ไหม
ครับ
ก็มีทั้งเอ่อรถไฟฟ้า
ครับ
ทางด่วน
ครับ
ทั้งน้ำทั้งไฟอย่างเงี้ยยังไงก็ต้องการใช่ไหม
ครับครับ เพราะฉะนั้นพี่ยุทธลองนึกภาพดูนะครับว่าที่ชอการช่างทำเนี่ย
ครับ
ผมว่าโดยเฉพาะปีนี้นะครับ เข้าห้าแผนธุรกิจที่จำเป็นประเทศกำลังจะเดินหน้าหลังจากนี้ไปด้วย
อ่าเป็นหนึ่งใน
ครับเพราะฉะนั้น
บริษัทที่ได้โอกาส
ครับ เพราะฉะนั้น
จากการที่มีการผลักดันโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่
ครับ เพราะฉะนั้นผมก็เชื่อว่าอนาคตรายได้กับงานที่จะเกิดขึ้นกับชอการช่างน่าจะสดใสนะ
พี่ขุมต้องถามพี่ขุมในฐานะผู้ถือหุ้นบ้าง
ครับ ครับ
ตกลงเป็นผู้ถือหุ้นบริษัทลูกของชอการช่างใช่ไหมบริษัทไหน
พี่ยุทธจริงๆท่านผู้ชมครับผมผมถือนิดเดียวเอง
บริษัทไหนบริษัทไหน
บี เอ็ม ซี แอล ครับ
เป็นนักลงทุนรายย่อยขายใหญ่เปล่า
รายย่อยขาเล็กขาเล็กๆ
แล้วฟังวันนี้แล้วเนี่ยมีความมั่นใจในระยะยาวของหุ้นที่ถืออยู่ไหม
สิ่งที่เป็น backlog ของพี่เขาผมว่าเป็นปัจจัยพื้นฐานอยู่แล้ว
ครับ
ผมว่ารายได้เข้าไหมเข้าแน่ เพียงแต่ตอนนี้เหมือนกับว่า
อืม
เขากำลังสร้างฐานการผลิตอะ เมื่อไหร่ที่เดินสายการผลิตและสามารถออกจำหน่ายได้
ครับ
มันเป็น demand ที่อยู่คู่กับโลกก็ว่าได้อย่าว่าแต่ประเทศเลย
อืม
เพราะนั้นบนรายได้ที่เป็น backlog ถึงแสนสี่หมื่นล้านเนี่ย
ครับ
ทั้งนั้นที่ยังผ่านมาแล้วไม่ผ่านมาเนี่ย พูดกันดีๆพี่พูดกันง่ายๆเลยครับพี่ยุทธ
ครับ
รายได้ต่อปีสามหมื่นล้าน
อืมจาก backlog หนึ่งมาประมาณแสนล้านเนี่ยใช่ไหม
ครับ เพราะฉะนั้นต่อปีสามหมื่นล้านเนี่ย
มีอยู่แล้ว
ชอการช่างรับรู้รายได้ไปสบายๆอีกห้าปีโดยประมาณ
สามปีถึงสี่ปีนี่สบายๆเลย
ถูกต้องครับครับ
นี่เป็นจุดแข็งสำคัญ
ของนักลงทุน เพราะฉะนั้นถ้าเราขายได้ มีรายได้แน่นอน
ครับ
ผู้ถือหุ้นก็สบายใจครับ
สงสัยถือยาวไงเลย
ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับนี่คือเนื้อหาสาระสำคัญที่เราได้จากบริษัทชอการช่างจำกัดมหาชนผ่านทางคุณประเสริฐมลิตนพรหรือว่าพี่เสริฐของเรานะครับ
ครับ ครับ ครับ
หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมแล้วก็ผู้ลงทุนทุกท่านเลยนะครับ
ครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือรายการ Friday Special คุยสบายๆสไตล์สองลุมหนึ่งพี่ขุมคุณสุขุมธรรมนีวงศ์และผมยุทธนากระบวนแสงนะครับขอบคุณบริษัทไทยเล่นราคาหนึ่งเก้าเจ็ดแปดจำกัดขอบคุณเบนซ์สตาร์แฟกผู้จำหน่าย
ครับ ครับ
Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการนะครับ
ครับ
พี่ขุมผมยุทธนาและทีมงานทุกคนจะกลับมาใหม่สัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้นะครับ
ครับ
วันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
นักการเงินมืออาชีพควรจะต้องมีคุณสมบัติดังนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือการทำให้ต้นทุนทางการเงินของบริษัทต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ก็ต้องมองถึงธนาคารผู้สถาบันการเงินที่ให้วงเงินกู้กับเรานะฮะ ว่าเขาจะเชื่อมั่นในตัวเราขนาดไหน ข้อที่สองคือการทำงานในธุรกิจของเราเมื่อเราก่อสร้างแล้วทำให้เกิดรายได้เราจะต้องเร่งรัดรายได้เข้ามาให้เราโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ข้อที่สามคือการถ่ายทอด งานต่างๆในทางด้านการเงินเนี่ยให้กับ พนักงานที่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของเราได้อย่างไร ข้อที่สี่คือการที่จะทำให้หนี้ ที่เรากู้เข้ามานี้นะฮะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดเนี่ยเราจะต้องจับให้หนี้ระยะยาวกับสินทรัพย์ระยะยาวไปควบคู่กันไปหนี้ระยะสั้นก็กับสินทรัพย์ระยะสั้นฉะนั้นการจัดเงินครั้งนี้จะต้องจับให้ เขาควบคู่กันอย่างดีนะครับความซื่อสัตย์ทาง นะครับในเรื่องของความซื่อสัตย์ของการทำงานทางด้านการเงินแน่นอนใน สายงานทางด้านการเงินนี้นะฮะเราจะต้องมีการวางระบบการจับจ่ายใช้สอยการรับรายได้เข้ามาอย่างรัดกุมนะครับขณะเดียวกันแล้วก็มีสายตรวจสอบภายในที่เข้ามากำกับดูแลตรวจสอบเราได้อีกทีหนึ่งนะครับฉะนั้น คงมั่นใจอย่างแน่นอนว่าในการ ใช้จ่ายเงินนะฮะจะต้องมีระบบระเบียบที่ถูกต้องนะครับ
สำหรับคำถามร่วมสนุกถามว่าบริษัทช.การช่างถือหุ้นในบริษัทลูกบริษัทใดมากที่สุดค่ะระหว่างข้อที่หนึ่งค่ะบริษัท ซี เค Power จำกัดมหาชนหรือข้อที่สองบริษัททางด่วนกรุงเทพจำกัดมหาชนค่ะทราบคำตอบและส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า แปด ห้า ลุ้นรับของที่ระลึกจาก Star Flag ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการสองรางวัลค่ะและคุณผู้ชมยังสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดีได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูธแคร์ยู ดอท คอม ค่ะ
รายการ Friday Special สนับสนุนโดย บริษัทไทยเลนอาคา หนึ่งเก้าเจ็ดแปด จำกัด โทร ศูนย์ สอง เจ็ด สาม เจ็ด แปด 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 บริษัท Star f l a g จำกัด ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการ โทร ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด หก หก เก้า เก้า